วันนี้น้องเอ๋อยู่ที่โครงการสายทองวิวอำเภอเมืองจังหวัดระยองพาท่านผู้ชมมาดูโครงการสวยๆติดถนนห้วงหินนะคะประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกพร้อมโรงจอดรถจอดรถได้ถึง2คันค่ะท่านผู้ชมค่ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูบ้านโครงการสวยๆมี3หลังเท่านั้นนะคะและติดถนนเหมาะกับการซื้อพักผ่อนนะคะเพราะว่าห่างเซ็นทรัลเนี่ย10 กิโลนะคะห่างวัดหลวงปู่ทิมเนี่ย8 กิโลเท่านั้นท่านผู้ชมค่ะและมีด้วยกัน3หลังนะคะทำเขาเรียกว่าธุรกิจก็ได้เหมือนกันนะค้าขายก็ดีไว้เก็งกำไรก็ดีเหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่66 ตารางวาค่ะแล้วก็ถึง70 กว่าตารางวาค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูแปลนกันก่อนเข้าไปรับชมด้านในค่ะเข้ามานะคะจะเห็นเนาะโรงจอดรถค่ะท่านผู้ชม ห้องโถงซ้ายมือเป็นห้องครัวนะคะขวามือนะคะเป็น3ห้องนอน พร้อมกับห้องน้ำ2ห้องน้ำค่ะ เข้าไปดูของจริงกันเลยไปค่ะ ไปค่ะเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านะคะหลังคาเนี่ยเป็น ตีแพ็คนะคะท่านผู้ชมขาแล้วมีเทเลสออกมาไว้จอดรถ กว้างขวางมากๆเลยนะคะน้องเอ๋พามาดูหลังใหญ่เลยนะเพราะว่าเสร็จแล้วนะคะตรงนี้มีพื้นที่เนี่ยถึง72ตารางวาตัวบ้านใหญ่มากๆเลยเข้ามาเนี่ยมีประตูรั้วแล้วนะคะขอบชิดมากๆเลยนะคะนี่เทฟุตบาทคอนกรีตไว้ให้รอบเลยนะคะทางขึ้นก็ง่ายสะดวกสบายน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะตรงนี้นะวิวดีมากๆนี่ท่านผู้ชมคะวิวดีไหมดีฝุดๆเลยนะคะตรงนี้และมีที่จอดรถเนี่ยทำที่จอดรถไว้เทเลสแล้วนะคะถึง2คันมีปลั๊กใช้งานด้วยด้านนอก ไฟใช้งานก็มี มีซ่อนรางด้วยนะคะสำหรับนะคะโรงจอดรถเรามาดูพื้นที่กันซิว่ามีความกว้างและยาวเท่าไหร่นะคะสำหรับโรงจอดรถมีความกว้างนะคะอยู่ที่5นะคะยาวที่5นะคะ5คูณ5ถือว่ากว้างเลยใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้และมีบริเวณรอบบ้านเนี่ยจอดเขาเรียกว่าจอดรถได้นะปลูกผักสวนครัวได้หรือใครจะทำสระว่ายน้ำนะคะเขาเรียกตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยเป็นสระว่ายน้ำไฟเบอร์อะไรเงี้ยเอามาลงได้ง่ายๆเลยพื้นที่เหลือเยอะมากๆฟูอันนี้ไม่มีอีกแล้วแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะเริ่มต้นเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2xx เท่านั้นใครอยากรู้ราคาเดี๋ยวเอ๋ใส่เบอร์เจ้าของโครงการไว้ให้นะคะ เข้ามากันเลยนะคะด้านนี้ มีระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะสำหรับระเบียงเนี่ยปูกระเบื้องให้นะคะแล้วก็มีจมูกบันไดเนี่ยรอบเลยค่ะสำหรับ ระเบียงมีความกว้างอยู่ที่ 1.4 นะคะยาวที่3เมตร20ค่ะมีไฟใช้งานเป็น LED มีไฟโชว์ให้ด้วยโทนสีบ้านเนี่ยเป็นสีขาวนะคะตัดด้วยสีเทานะตรงนี้ถือว่าดีไซน์เก๋แล้วก็สีเนี่ยนำสมัยเลยทีเดียว เข้ามาถึงบริเวณของห้องโถงประตูก็เปิดนะคะรับลมรับฮวงจุ้ยได้ดีมากๆเข้ามากันเลยค่ะ สำหรับห้องโถงโล่งมากมากๆนะคะตรงนี้นะสำหรับห้องโถงมีความกว้างอยู่ที่3เมตร40ยาวที่6เมตร70นะคะความสูงจากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่3เมตรค่ะฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะมีโชว์ด้วยนะมีซ่อนไฟด้วยไฟก็เป็น LED นะคะถึง4มุมแล้วก็ไฟ โคมนะคะถึง2จุด ปลั๊กใช้งาน1 2 3 4นะคะ5ปลั๊กเลยสำหรับห้องโถงห้องเดียวมีถึง5ปลั๊กมีไฟปิดเปิดนะคะมีตัวกิ่งให้ด้วยตรงนี้ สวยมากนะคะมีหน้าต่างบานใหญ่ด้วยเปิดซ้ายเปิดขวาทำให้ห้องโถงดูโล่งนะจัดสรรห้องได้ดีแล้วก็นะพื้นที่เหลือใช้งานเยอะแยะมากมายไว้ให้ลูกวิ่งเล่นนะคะหรือว่าไว้ให้เราขายของก็ได้หมดนะคะตรงนี้ทำเลดีมากๆเลยอ่ะต่อกันที่น้องเอ๋จะพาไปดูนะคะห้องนอนที่1กันก่อนนะคะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ โอ้โหประตูก็ใหญ่นะประตูหนูว่าแบบประมาณเมตรหนึ่งได้อะคือใหญ่กว่าปกตินะคะปกติเราเห็นแบบ80 90อันนี้คือใหญ่จริงๆนะตรงนี้ เข้ามากันเลยจ้าหลายๆท่านบอกว่าถ้าจะดูแต่บ้านสร้างนะคะพี่อยากซื้อบ้านเหมาะมากๆนะคะตรงนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเมืองด้วยจังหวัดระยองนะคะคนชอบมาเที่ยวนะคะจังหวัดระยองมีเสม็ดมีเซ็นทรัลนะคะมีหลวงปู่ทิมให้ไหว้นะคะนี่เลยเหมาะมากๆนะคะตรงนี้สำหรับห้องนอนห้องที่1เนี่ยมีความกว้างนะคะอยู่ที่3เมตร20นะคะยาวอยู่ที่4เมตร1ค่ะ 4.1 นะคะตรงนี้ถือว่ากว้างนะคะมี เขาเรียกว่าหน้าต่างด้วยนะคะหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบมินิมอลนะคะเปิดซ้ายเปิดขวามีบาน fix ให้ด้วยไฟนี่คือว่าเยอะมากหนูเพิ่งเคยเจอโครงการที่ให้ไฟ full ขนาดนี้นะไม่ว่าจะเป็น LED ด้านบนเนี่ย2 4 6 7นะคะถ้าเปิดไฟได้นี่คือสว่างมากๆเลยนะตัวนี้แล้วก็มีไฟใช้งานนะตัวนี้ก็มีแบบระบบแบบ เปิดทางนี้ปิดตรงนี้เปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ด้วยนะคะคือเรียกจำไม่ถูกนะนานๆทีเราจะเจอโครงการแบบนี้สักทีเนี่ยมีตัวปิดอย่างเงี้ย แบบว่าเปิดตรงนั้นปิดตรงนี้แล้วก็ไฟหัวเตียงก็จะปิดประมาณนี้เลยปลั๊กใช้งานก็เยอะนะคะแค่หน้าต่างเนี่ยให้ฟูขนาดไหนท่านผู้ชมลองดูสิคุ้มไหมคุ้มไหมคะเหมาะไหมคะกับทำเลบ้านของเรานี้นะ
อิฐแดง
โครงสร้างเป็นอิฐแดงด้วยหลายๆท่านบอกโห อยากได้อิฐแดงราคาพื้นที่ดินพร้อมบ้านนะกับพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ลองมาดูเองนะดูด้วยสายตาอาจจะไม่แบบไม่ใหญ่นะแต่เรามาดูจริงโอ้โหของจริงใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็ให้ของฟูมากๆไล่จากข้างนอกมาข้างในพอมาเจอในห้องน้ำฟูนะคะไม่ว่าจะเป็นชักโครกให้เป็นวันพีซมีอ่างวางบนด้วยนะคะแล้วก็ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยสำหรับห้องน้ำในห้องนอนถือว่าใหญ่จริงๆนะคะใหญ่จริงๆและให้ rain shower ด้วย โอ้โหนะมีสายปลั๊กสำหรับแบบเครื่องทำอุ่นด้วยมีก๊อกล้างพื้นด้วยมี floor drain ใหญ่มากนะคะนี่ระบายน้ำได้ดีอาบน้ำไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าน้ำจะระบายดีหรือเปล่านี่เลยค่ะ floor drain ใหญ่มากนะคะตรงนี้อ่ะสำหรับห้องน้ำมีความกว้างอยู่ที่1.60 เมตรนะคะยาวที่2.80 เมตรค่ะ ต่อกันที่นะคะน้องเอ๋จะพาไปรับชมกับห้องนอนห้องที่2กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้พามารับชมบ้านโครงการสวยๆนะคะมีโครงการมีบ้านนะคะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมเราก็จะจัดให้ต่อกันที่ห้องน้ำห้องรับแขกบ้างดีกว่านะคะตรงด้านนี้มีตู้คอสเมอร์ด้วยทางด้านนี้ก็เปิดปิดได้อย่างสบายมีปลั๊กด้วยนะคะสำหรับแบบเขาทำไว้เพื่อกล้องวงจรปิดค่ะท่านผู้ชมนะเวลาเราติดตั้งแบบไม่ต้องห่วงเลยต้องมาเจาะฝ้าต้องมาให้ช่างเดินหรือเปล่าดิเจ้าของโครงการออกแบบไว้ให้ครบจบมากๆนะคะหลังนี้อย่างแรกนะผมภูมิใจมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะงานดีงานละเอียดจริงๆนะแล้วก็เย็นมากๆค่ะด้านในสำหรับนะคะห้องน้ำรับแขกนะคะมีขนาด กว้างนะคะอยู่ที่1.60 เมตรนะคะคูณ2.80 เมตรนะทำ step ไว้แล้วก็ปูกระเบื้องสุดแล้วก็มีทำแบบ double อิฐมาด้วยนะสำหรับวางของไม่ต้องเจาะอะไรให้มากมายแล้วมีปลั๊กใช้งานสำหรับห้องน้ำด้วยนะคะตรงนี้ในฝาปิดบางท่านบอกมีปลั๊กใช้งานอันตรายไม่อันตรายค่ะเพราะว่ามีฝาปิดให้ด้วยนะคะตรงนี้ มีช่อง service นะคะด้านบนบางท่านบอกโหไม่เห็นถ่ายช่อง service ให้พี่ดูเลยนะนี่เลยเราถ่ายให้แล้วนะช่อง service ให้มีไฟ2ไฟนะคะปกติห้องน้ำนะโครงการเราให้เห็นแค่ไฟเดียวอันนี้ให้มาถึง2ไฟแล้วไฟเยอะไฟฟูมากๆเลยไม่ต้องไปติดตั้งไฟเพิ่มแล้วค่าแค่นี้หนูมาถ่ายกลางวันยังสว่างขนาดนี้ไม่มีไฟนะท่านผู้ชมนะแล้วถ้าเปิดไฟได้โอ้โหจะสว่างขนาดไหน ต่อกันที่พาท่านผู้ชมมารับชมกับห้องนอนนะคะ ห้องที่2กันเลยค่ะ โหหน้าต่าง ชอบมากให้หน้าต่างฟูอีกแล้วนะนี่หน้าต่างค่ะ เป็นบานผลักนะคะเป็นบานเปิดกว้างนะคะไปหาบริเวณสวนก็มีเหมือนกันสำหรับนะคะห้องนอนที่2เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่3นะคะยาวที่ 3.5 โทนสีเป็นสีแบบ ออกสีไข่ไก่นะคะประมาณนี้เลยปลั๊กใช้งานก็เยอะให้4จุดนะคะพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดนะคะนี่ เยอะมากนะมีช่องสำหรับแอร์ให้ด้วยอนาคตเราติดตั้งแอร์ใช่ไหมคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปเจาะแล้วนี่เขาทำรอไว้แล้วนะทำรอไว้แล้ว มาเดี๋ยวน้องเอ๋จะพาไปดูห้องนอนที่3กันดีกว่า นี่เป็นไงกันบ้างคะบ้านสวยนะคะดีไซน์ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆนะออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆนี่เลยค่ะห้องนอนที่3ช่วงนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะคะบางท่านบอกว่าไม่มีคนทำไมไม่ถอดแมสวันนี้ให้ดูหน้าสวยๆของเอกได้เลยนะตรงนี้ค่ะสำหรับห้องนอนห้องที่3นะคะมีความกว้างนะคะอยู่ที่3เมตรนะคะคูณ3เมตร1 3.1 นะคะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบางที่เนี่ยเขามีแบบหลักฮวงจุ้ยต้องมีจุด1จุด2อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบเหมือนแบบห้องอย่าแบบมี3ห้องนอนอย่าให้เหมือนกันต้องมี 3.5 3คูณ 3.1 3.5คูณ 3.5 3.5คูณ 3.6 อะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นแบบหลักฮวงจุ้ยคนจีนนะคะก็จะแบบบ้านอยู่ด้วยก็ต้องดูหลักฮวงจุ้ยหลักแบบทิศทางด้วยใช่ไหมคะนี่เลยเหมาะมากๆนะคะตรงนี้สำหรับห้องนอนที่3มีบอกขนาดแล้วเนาะก็มีความกว้างจริงๆแล้วก็โทนสีก็สว่างหน้าต่างก็บานใหญ่ให้บานใหญ่จริงๆนะคะตรงนี้นะ ไปค่ะห้องสุดท้ายจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกับห้องครัวดูซิว่าเราดูแล้วห้องนอนก็เยอะ นะของก็ฟูนะคะไฟก็ฟู ห้องน้ำก็สวย ห้องครัวสินะว่าจะสวยแค่ไหน ดูให้จบนะคะจะได้ไม่พลาดนะสำหรับนะคะห้องครัวนี่เลยสวยไหมท่านผู้ชม ทำท็อปเป็นทรง L ให้ด้วยนะคะ ห้องครัวมีความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรค่ะมีหน้าต่างด้วยนี่ซ้ายขวาคือแบบด้านนี้ก็เป็นบานผลักเนาะด้านนี้ก็เปิดซ้ายเปิดขวาได้หมดนะมีซิงค์ล้างจานมีท็อปให้ด้านล่างมีเปิดปิดให้ด้วย ลายไม้สวยมากๆเลย นี่ปูกระเบื้องให้มีปลั๊กใช้งานเยอะนะคะตรงนี้แล้วก็มีประตูออกไปหลังบ้านแต่ก่อนจะไปหลังบ้านนะคะหนูสอบถามนะคะคุณสุพลไว้แล้วว่า มีของแถมอะไรบ้างเฮียบอกว่า ถ้าจองนะคะภายในปีนี้ปี65เนี่ยธันวา65เนี่ยนะจองนะได้รับสิทธิพิเศษเนี่ยแอร์2ตัวเลือกเลยจะติดในห้องน้ำก็ได้ในห้องครัวก็ได้นะคะตรงนี้อยู่ที่เราจะติดเลยเลือกติดเอานะคะเขาให้2ตัวแถมโอนฟรีด้วยนะคะใครอยากได้นะคะอย่าลืมโทรไปหานะคะแล้วก็บอกว่ามาจากพวกเราก็ได้นะคะแต่เขาไม่ได้จ้างเรานะเราอยากทำให้ท่านผู้ชมได้แบบของดีๆเราผ่านมาเราเห็นโอ้ยบ้านสวยโครงการดีก็อยากจะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ขอสิทธิพิเศษเนี่ยเรื่องแอร์เนี่ยเรื่องโอนให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟรีในปีนี้นะคะรีบจับรีบจองกันเลย3หลังเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมไปจ้าต่อกันที่ เขาเรียกว่า ประตูออกหลังบ้าน มีฟุตบาทด้านนอกให้ด้วยนะ ทั่วเลยมีที่ระบายด้วยนะคะ นี่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าเพราะท่อระบายเขาเดินทั่วเลยเดินรอบบ้านเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมมีฟุตบาทให้รอบด้วยแล้วก็ทำรั้ว ด้านหลังก็มีสวนผลไม้นะแต่ไม่ใช่ของเราอาจจะใช้มือเอื้อมไปหยิบเงาะก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะตรงนี้นี่ ดีไหมคะเนี่ยลมก็เย็นดูผมหนูสินะลมเย็นมากๆเลยนี่ท่านผู้ชมนี่เนี่ย เราอยู่ใกล้สวนเขาเนี่ยแต่เราไม่สามารถหยิบอย่างนี้ได้นะท่านผู้ชมคะมันไม่ได้นะ แค่ดูแบบเอ้ยบ้านเราอยู่แบบมีสวนเงาะหรือเปล่านะ <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางโครงการเลยนะตรงนี้เป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับไอเดียบ้านข้อมูลบ้านสวยๆสำหรับโครงการนะคะ โครงการนี้นะคะน้องเอ๋เดี๋ยวไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมนะใครมาดูได้มาดูนะคะแนะนำให้มาดูเลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ